ไปดูอาการณเดชน์และแบงค์ ธิติ เมื่อต้องอุ้มสายฟ้าพายุไม่รู้จะสงสารใครก่อน น่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวัน แม้ตอนนี้จะโตเป็นหนุ่มสามขวบ จนแม่อุ้มไม่ไหวแล้วสำหรับคู่แฝดซุปตาร์น้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกชายของคุณแม่ชมพู่อารยา และคุณพ่อน็อตวิศรุต เรียกได้ว่าฮอตฮิตตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกกันเลยทีเดียว ทำให้ไม่ว่าจะตามหม่ามี้ไปที่ไหนก็มีคนให้ความสนใจตลอด ล่าสุดน้องสายฟ้าน้องพายุ ก็ตามหม่ามี้ชมไปถ่ายรายการสามแซ่บ และได้เจอกับสาวสวยใบเฟิร์นพิมชนก หนุ่มหล่อณเดชน์คุกิมิยะ และแบงค์ ธิติ งานนี้ทำอลเวง เมื่อหนุ่มณเดชน์โชว์ความสตรองอุ้มน้องพายุ ก่อนจะส่งไม้ต่อให้กับหนุ่มแบงค์ เอาเป็นว่าอาการหนุ่มๆจะเป็นยังไงลองไปดูกันเลยจ้า ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ